ดาวราหูย้าย ทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศี ในทางโหราศาสตร์นั้นมีคำกลอนกล่าวไว้ว่า มัวเมาทายราหู โดยดาวราหูถือเป็นดาวบาปเคราะห์ ส่วนมากจะให้ผลเสียกับดวงชะตา ตามตำนานโหราศาสตร์กล่าวไว้เกี่ยวข้องกับดาวราหูว่า ดาวราหูถูกสร้างจากผีโขมด สิบสอง ตน จึงทำให้ดาวราหูมีกำลังเท่ากับ สิบสอง และมีตัวแทนตัวเลขคือเลขแปด โดยดาวราหูถือเป็นดาวธาตุลม หมายถึงเงา ไม่มีรูปร่างตายตัว มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีตัวตนและจับต้องไม่ได้ ในทางที่ดี ดาวราหูแสดงถึงการมีไหวพริบ เป็นคนฉลาดแกมโกง มีเล่ห์เหลี่ยม รู้จักทันคน มีปฏิภาณ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ชอบการแข่งขัน มีความกล้าได้ กล้าเสีย สามารถปรับตัวได้เข้ากับทุกสถานการณ์และสภาพแวดล้อม ในแง่เสียหมายถึง ความลุ่มหลงมัวเมา การกลับกอก เชื่อถือไม่ได้ ชอบสร้างภาพ หลงตัวเอง โอ้อวด ชอบเอาชนะ ขาดสติ การกระทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีคุณธรรม ในแง่ของอาชีพอาจหมายถึงอาชีพในวงการบันเทิง ธุรกิจสีเทา ผับ บาร์ บ่อนการพนัน อาชีพสีเทารวมไปถึงงานออนไลน์ งานต่างประเทศ งานที่ไม่มีชิ้นงานจริง เป็นเช่นดั่งเงา เช่นเดียวกับดาวราหู โดยดาวราหูจะใช้เวลาโคจรในแต่ละราศีเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง โดยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่ง ดาวราหูจะย้ายจากตำแหน่งราศีเมษไปยังตำแหน่งราศีมีน ซึ่งถือเป็นตำแหน่งวินาศของดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทย ราศีมีนเป็นราศีของดาวพฤหัสบดี ซึ่งหมายถึงคุณงามความดี กฎหมาย การแพทย์ ดังนั้นเมื่อดาวราหูย้ายเข้าไป จึงถูกอิทธิพลความดีของดาวพฤหัสบดีเข้าไปด้วย ดังนั้นคนที่ทำบาปหรือทำผิดกฎหมาย สิ่งมัวเมาต่างๆ ยาเสพติดการพนันต่างๆ จะทำความผิดได้ยากมากขึ้น ดวงโลกและดวงประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาศาสนาสาธารณสุขต่างๆ จะดีขึ้น เพราะหลุดพ้นจากดาวราหูในตำแหน่งราศีเมษ สำหรับคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะได้รับผลกระทบอย่างไรจากการที่ดาวราหูย้ายในครั้งนี้ ติดตามกันได้ในคลิปนี้ ดาวราหูย้าย ทำนายดวงชะตา ชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก ดาวราหูหมายถึงบ้าน ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ คนในครอบครัวของคนลัคนาราศีพิจิก ก่อนที่ดาวราหูจะย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งราศีเมษ ถือเป็นภพอริ ซึ่งภพอริหมายถึงคู่ศัตรูอุปสรรคปัญหา ทำให้ในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา คนลัคนาราศีพิจิก จะมีความทุกข์ใจเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัว บ้านรถยนต์เสียหายต้องซ่อมแซม มีโจรขโมยมดแมลงปลวกขึ้นบ้าน และมีเหตุต้องใช้จ่ายหรือมีปัญหาจุกจิกใจ ต้องเสียเงินไปกับเรื่องของทรัพย์สิน รวมถึงการเสียเงินเพื่อคนในครอบครัว ชีวิตมักพบเจอแต่อุปสรรคปัญหา มีเรื่องให้หงุดหงิดใจ กับเรื่องของคนภายในบ้าน ภายในครอบครัวอยู่บ่อยครั้ง ต่อมาเมื่อดาวราหูย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวราหูจะย้ายจากตำแหน่งราศีเมษเข้าสู่ตำแหน่งราศีมีน ซึ่งสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกแล้วเรียกว่าภพปุตตะ ซึ่งภพนี้หมายถึงเรื่องของเด็กลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง การเริ่มต้นสิ่งใหม่ ความรักครั้งใหม่ ซึ่งในช่วงแรกที่ดาวราหูย้ายออกจากราศีเมษ จะส่งผลดีทำให้คนลัคนาราศีพิจิกได้รับผลดีจากดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งราศีเมษได้อย่างเต็มที่ โดยคนลัคนาราศีพิจิกจะมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการเอาชนะอุปสรรคศัตรูต่างๆ ส่วนผู้ที่ประสงค์ร้ายกับคนลัคนาราศีพิจิกก็มักจะแพ้ภัยตัวเองไป แต่เนื่องจากดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งอรินั้นถือเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนัก ดังนั้นคนลัคนาราศีพิจิกจึงยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของการเกิดความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือบริวารรวมไปถึงการมีปัญหาในเรื่องของการเงิน ส่วนอิทธิพลของดาวราหูที่ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งราศีมีนในเรือนปุตตะ นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปอีกหนึ่งปีครึ่ง จะทำให้ชีวิตของคนลัคนาราศีพิจิกได้ไปเกี่ยวข้องกับเด็ก ผู้มีอายุน้อยกว่า ตัวอย่างเช่น คนลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสตั้งครรภ์มีบุตร ได้เลี้ยงดูเด็ก ซึ่งอาจเป็นลูกของตัวเอง หรือมีคนนำลูกหลานมาฝากให้ช่วยเลี้ยงดู หรือมีเกณฑ์ได้รับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาในบ้าน โดยคนในครอบครัวของคนลัคนาราศีพิจิกจะช่วยกันดูแลเด็กๆหรือสัตว์เลี้ยงนี้เป็นอย่างดี ส่วนบางคนน้องหรือญาติผู้น้องของคนในครอบครัวของคนลัคนาราศีพิจิก ก็มีโอกาสตัดสินใจซื้อบ้านคอนโดหรือรถยนต์ใหม่ ทำให้คนลัคนาราศีพิจิกได้อานิสงส์คือได้ย้ายไปอยู่ด้วย หรือได้อาศัยรถยนต์ของน้องในการเดินทาง ในด้านความรัก คนลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ และมักได้คบกับคนที่มีอายุน้อยกว่ามาก เป็นช่วงที่คนลัคนาราศีพิจิกจะหลงรักเด็ก ส่วนคู่ที่คบหากันมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก็ถึงเวลาที่คนลัคนาราศีพิจิกจะได้มีโอกาสพาคนรักเข้าไปให้รู้จักกับคนในครอบครัว ในด้านการงาน คนลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ หรืออาจมีการปรับปรุงระบบงานเดิมให้ดีขึ้น โดยคนลัคนาราศีพิจิกจะได้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของเทคโนโลยี นวัตกรรม การติดสื่อโซเชียล ติดแอปพลิเคชันใหม่ๆ รวมถึงการเริ่มต้นงานอดิเรกใหม่ๆ ที่สามารถทำได้เองภายในบ้าน หรือสามารถทำกิจกรรมนั้นๆร่วมกับคนในครอบครัวโดยกิจกรรมดังกล่าวนี้จะทำให้คนลัคนาราศีพิจิกชื่นชอบอย่างมากถึงขั้นหมกมุ่นหลงไหล อย่างไรก็ตาม ในเรื่องของการที่ดาวราหูย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะนี้ก็อาจจะส่งผลได้ในแง่ร้าย เนื่องจากดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ ซึ่งผลร้ายที่จะเกี่ยวข้องกับคนลัคนาราศีพิจิก จะเป็นไปในแง่ของเด็กลูกหลานบริวาร คนที่อายุน้อยกว่าของคนลัคนาราศีพิจิก หรือคนที่อยู่ใต้การปกครองของคุณมีโอกาสดื้อไม่เชื่อฟัง หรือลูกหลานภายในบ้านหันไปมีความเกี่ยวข้องลุ่มหลงมัวเมาเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อบายมุขต่างๆ เหล้าบุหรี่การพนัน หรือติดเกม จนทำให้คนลัคนาราศีพิจิกรู้สึกหนักใจ ในด้านการทำงาน คนลัคนาราศีพิจิกต้องระวังในเรื่องของการหูเบา การไว้ใจลูกน้องมากจนเกินไป จะเกิดเรื่องขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันระหว่างคุณกับบริวารที่มีอายุน้อยกว่าลูกน้องของคุณอาจตั้งตัวเป็นศัตรูไม่เชื่อฟังคำสั่ง ต้องระวังเรื่องของลูกน้องจะโกงเงินหรือสร้างความเสียหายในทรัพย์สิน บางคนจะตกลงจากตำแหน่งด้วยเหตุอันมาจากลูกน้องบริวาร สำหรับคำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น เนื่องจากดาวราหูซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สิน รวมไปถึงเรื่องของการที่จะได้ย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารลูกน้องหรือเด็ก ดังนั้นคนลัคนาราศีพิจิกควรหาโอกาสไปทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเด็กหรือสัตว์เลี้ยง หรือคนลัคนาราศีพิจิกเองควรหาโอกาสพาลูกหลานบริวารลูกน้อง ผู้ที่อยู่ใต้การบังคับบัญชาหรือในความดูแลของคนลัคนาราศีพิจิก ไปร่วมกันทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาและลดอิทธิพลร้ายจากดาวราหู